ตัดกิ่งหม่อนเพื่อให้เป็นอาหารปลาครับ เมื่อต้นหม่อนสูงเกินไปก็ต้องตัดลงบ้างนะครับ แต่ว่าวิธีตัดที่จะให้ได้ประโยชน์ก็คือเอาไปเป็นอาหารปลาทั้งกิ่งเลยนะครับ ก็เป็นวิธีเลี้ยงปลาที่ประหยัดแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ คือปกติอาหารปลากระสอบหนึ่งก็หลายร้อยบาทนะครับ ช่วงสองปีมานี้ผมไม่ได้ใช้อาหารกระสอบนะฮะก็จะใช้อาหารตามธรรมชาติที่มีอยู่นะฮะก็พวกกิ่งไม้ โดยจะเน้นกิ่งหม่อนนะฮะซึ่งผมปลูกไว้ที่รอบๆบ่อนะฮะหม่อนก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะฮะที่ปลูกนะครับก็มีหม่อนพันธุ์แม่โจ้นะฮะซึ่งจะให้ลูกเยอะนะครับแต่ว่าใบเขาจะเล็กและแคบนะครับหม่อนที่เห็นอยู่นี่ก็คือหม่อนพันธุ์ไต้หวันนะครับซึ่งมีใบขนาดใหญ่นะครับก็ใหญ่เกินฝ่ามือนะครับถ้าเกิดว่าเราตัดเขาแตกยอดใหม่นะครับแล้วก็พันธุ์ออสเตรเลียนะครับอันนี้ก็ตัดลงไปแช่ทั้งกิ่งเลยนะครับวิธีแช่ก็คือเราให้กิ่งมันอยู่บนบกนะฮะคือเวลาที่ปลากินใบหม่อนเสร็จแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปงมหาข้างล่างนะฮะคือไม่ต้องลงบ่อนะฮะก็แค่ดึงขึ้นมาทิ้งนะฮะพอลงไปวันแรกนี่ปลาที่เลี้ยงไว้ในบ่อก็จะมารุมกินใบหม่อนเลยนะฮะเมื่อก่อนผมเคยใช้ใบมะค้อนก้อมนะครับให้ปลากินนะครับแต่ว่าปลาตายนะครับคือท้องอืดนะครับแล้วก็ลอยตายไปเยอะมากนะครับจะใช้อาหารปลาสำเร็จรูปเลี้ยงในเฉพาะในตอนที่เอามาปล่อยแรกๆนะครับคือปลายังตัวเล็กอยู่นะครับพอผ่านไปประมาณสองปีปลาในบ่อนี้ก็ยังกินไม่หมดนะฮะมันก็ยังตัวโตอยู่ปลาตามธรรมชาติก็เริ่มจะเข้ามาอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นปลาดุกปลาช่อนแล้วก็แม้แต่ปลากดก็มาอาศัยอยู่ที่นี่นะก็ตัวโตพอสมควรนะ เราก็ไม่ต้องให้อาหารที่เป็นกระสอบนะ ก็เป็นวิธีประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ ลดต้นทุนในการเลี้ยงปลานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เนื้อปลาที่เป็นธรรมชาตินะฮะไม่เหม็นกลิ่นคาวนะครับ ก็ให้ใบหม่อนเป็นหลักนะครับ ส่วนใบไม้ชนิดอื่นๆลองเอาใส่ดูแล้วนะครับ ก็ปลากินเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มัน ย่อยสลายค่อนข้างที่จะช้านะครับ แม้แต่ใบมะพร้าวดิบผมก็ใส่ลงไปนะฮะแต่ว่า หอยขมจะชอบมากนะครับ ก็หอยขมก็จะมารุมกิน ใบมะพร้าวนะ แล้วก็ อีกอย่างก็คือผักตบชวานะฮะก็เอาลองมาใส่ดูแล้วนะครับ ปลากินเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาตอนที่เราจับปลานะครับ ก็คือเวลาใส่ตาข่ายมันชอบมา ติดตาข่ายนะ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ใบหม่อนแบบนี้นะ คือ ฟันลงกิ่งขนาดใหญ่แล้ววางตรงจุดเดียวนะฮะ มันจะไม่กระจายไปที่อื่นนะฮะ เมื่อก่อนใช้กิ่งเล็กๆนะฮะ แต่มันก็หลุดลงไปข้างล่างนะฮะ เวลาเราทอดแหหรือว่าจับปลา มันก็จะติดแหติดตาข่ายมาอีกนะฮะ ก็จะเป็นปัญหานะฮะ แต่เวลาเราใส่กิ่งใหญ่อย่างนี้ผมว่ามันมันดีกว่านะฮะ ตอนหลังก็ใช้วิธีนี้นะฮะ ก็ ปลูกไว้ประมาณสามต้นเองนะฮะ ก็ทยอยตัดเรื่อยๆนะฮะ กิ่งหนึ่งก็อยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนนะฮะ ก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ใช้กิ่งอะไรก็ได้ที่มีอยู่นะ สมัยก่อนใช้ต้นข่อยใบข่อยนะครับ แต่สมัยนี้ผมลองประยุกต์ใช้ กิ่งหม่อนดูนะครับ ก็สังเกตดูน้ำภายในสระก็สะอาดดีนะครับ หม่อนพันธุ์ไต้หวันพอต้นแก่กิ่งแก่ใบเขาก็จะไม่ใหญ่นะครับ พองามใบอย่างนี้เราก็ต้องตัดกิ่งหรือว่าเล็ดใบออกนะครับ เขาถึงจะให้ลูกนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาที่จะลิดใบนะครับ ก็ใช้วิธีตัดกิ่งลงไปในบ่อแทนนะครับ เอาทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมั่นมาพลิกนะครับ สองสามวันมาพลิกทีนะครับ เพราะว่าส่วนข้างล่างปลาจะกินลงไปก่อนนะครับ ก็พลิกข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เป็นการทุ่นการให้อาหาร ได้ ระยะประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แต่ว่าอาหารที่เสริมผมก็จะใช้ เศษข้าวที่เหลือกินนะฮะ คือมีบ้านพักอยู่นะฮะ คนที่มาพักเวลาข้าวเหลือนะฮะ เขาก็จะใส่ถุงแล้วมาแขวนไว้ที่หน้าประตูบ้านนะครับ ก็เวลาเราจับปลาเราก็แบ่งให้เขากินนะฮะก็คือ เขาเอาเศษอาหารมาให้แต่เราก็ ให้เนื้อปลาเป็นการตอบแทนนะฮะก็ถือเป็นวิธีลดเศษอาหารที่เน่าเสียในบริเวณบ้านพักได้นะ ทีนี้มาดูกิ่งหม่อนนะฮะเวลาโดนน้ำก็จะเปื่อยนะฮะช่วงที่เปื่อย ปลาก็จะมาแทะกินเป็นอาหารนะฮะ ปลาที่เลี้ยงแบบนี้ก็ กลิ่นเขาจะไม่เหม็นคาวนะฮะเพราะว่ากินอาหารจากธรรมชาตินะฮะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไขมันของปลาในบ่อนี้จะน้อยนะเช่น ปลาสวายและปลากดนะไขมันจะน้อยมากนะฮะ สังเกตดูกิ่งหม่อนนะครับ จะมีรอยปลามากัดแทะกินนะส่วนมากก็จะเป็นปลาเพี้ยนะ แล้วก็ ปลาบ้านะครับแล้วก็ ปลากินพืชชนิดอื่นๆนะเช่นพวกปลาตะเพียนนะ สังเกตดู กินร่อนไปเยอะนะครับ อันนี้ทิ้งไว้อีกก็ได้นะครับ จาก กิ่งเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะ หลุดล่อนไปนะฮะ หม่อนมีประโยชน์สำหรับเลี้ยงสัตว์นะฮะแล้วก็คนก็ใช้ได้นะ ยอดหม่อนนี้เห็นเขาเอามาลวกแล้วก็ยำกันนะฮะ แต่ผมก็ไม่เคยกินนะฮะแล้วก็ใบอ่อนก็ทำชาใบหม่อนนะฮะแล้วก็ลูกหม่อนก็เอามากินเป็นผลไม้ได้นะฮะ ทำได้หลายเมนูอยู่นะครับ บ่อปลาแห่งนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะก็เด็กๆว่างจากการทำงานก็มาช่วยกันจับปลานะ ที่สำคัญเป็นที่เรียนรู้ของลูกชายนะคือเป็นที่หัดว่ายน้ำหัดดำน้ำนะแล้วก็ หัดจับ กุ้งหอยปูปลาตามประสาเด็กๆนะครับ